สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับดูพระสไตล์ขุนช้างนะครับเรามาดูพระเล่นๆกันแล้ววันนี้เราจะมาดูพระองค์นี้ครับ เป็นหลวงพ่ออิฐครับวัดจุฬามณีนะครับ เนื้อผิวไฟเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าลักษณะเหรียญเป็นอย่างไงนะครับ แกะถุงออกมาก่อนนะครับ แกะถุงออกมาก่อน อันนี้ก็จะมีพระกล่องนะครับ แต่ผมไม่ได้มาเป็นแบบกล่องนะครับ ได้มาเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญผิวไฟนะครับ วิ่งวิ่งนะครับผิวไฟนะครับ เป็นหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ เหรียญครูครับ เหรียญบรมครูนะครับเหรียญบรมครูนะครับองค์นี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับลาภผลคูณทวีทรัพย์สินเจริญดีลักษณะเหรียญนะครับ มาดูข้างหน้าก่อนครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ หลวงพ่ออิฐตรงนี้เป็นเหรียญทรงเสมา ข้างหน้าก็เป็นหลวงพ่ออิฐนะครับ มียันกนก เป็นทรงเสมาลักษณะนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเขียนว่าวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อายุวันนมงคลนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับนี่ครับ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ครับของหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ ดูด้านข้างครับดูด้านหลังก่อนครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ เป็นผิวไฟเลยนะครับ บางองค์ก็เป็นผิวไฟดีนะครับ บางองค์ก็เป็นผิวไม่ไฟดีครับแต่องค์นี้จัดว่าเป็นผิวไฟดีเลยนะครับ เป็นผิวไฟดีเลยครับข้างหลังก็เป็นยันนะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ดไม่เห็นหรือเปล่า มีโค้ดนะครับ มีโค้ดลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เหรียญเป็นทรงเสมาเนี่ยนะครับ นี่ผิวกระจกเลยเป็นยันลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ก็จะมีเนื้อนวะ เนื้อทองแดง เนื้อเงิน เนื้อทองคำก็มีนะครับ นี่ดูตัวตัดครับ ตัวตัดก็จะเป็นตัวตัดใหม่ เป็นปี 2553 นะครับ เป็นปี 2553 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดข้างบนก็จะมีไข่ปลา เหรียญจะคมมากครับ เพราะเป็นเหรียญยุคใหม่แล้วครับยุคใหม่แล้ว ตัดฉีกนิดนึงนะครับ ตัดฉีกนิดนึงนะครับตัดฉีกนิดนึงนะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ นี้ครับ เหรียญหลวงพ่ออิฐเสมาหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับ ที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ ประมาณนี้ครับ พี่ๆ FC ครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับกด Subscribe กดแชร์ก็ได้ครับ ถ้ามีประโยชน์และสาระนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ